สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็มาเที่ยวที่เกาะสมุยนะ พาแม่มาด้วยนะครับ พาแม่มาเที่ยวที่เกาะสมุยเนี่ย พาแม่มา หาลูกสาวอีกนะครับลูกสาวที่ อยู่เกาะสมุย ซึ่งเขามาอยู่ที่เกาะสมุยนานแล้วนะครับนานแล้ว ก็มาทำมาค้าขายอยู่ นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมนะครับ อายุแปดสิบกว่าแล้วนะครับยังแข็งแรงครับยังแข็งแรง วันนี้ก็นั่ง รถมาจาก จังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนอง แล้วก็มาขึ้นเรือที่มาดอนสักนะครับ ที่ดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มาลงเรือสีสีทานนะครับ นั่งลงเรือสีทานแล้วก็มาขึ้น ที่ฝั่งเกาะสมุย เมื่อเช้าก็ไปพบ ลูกสาวมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็มา เช่าห้องนะครับ เช่าห้อง ลูกสาวนี่ก็คนที่ คนที่เท่าไหร่ครับคนที่ หนึ่งสองสามคนที่สี่เนาะ เป็นลูกคนที่สี่ซึ่งเป็นน้องคนที่ น้องจากผมก็คนที่ ผมแล้วก็มีผู้ชายสองแล้วก็น้องสาวคน ที่เรามาหานะครับ เรามาพักที่โรงแรมอะไร จินตนา จินตาโรงแรมจินตาซึ่งอยู่ เยื้องๆกับ ท่าเรือนะครับท่าเรือเฟอรี่นะครับท่าเรือเฟอรี่ นะครับ ก็ราคา คืนหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับก็มีแอร์ เหมือนทั่วๆไปนะครับ มีแอร์มีที่นอน มีตู้เย็น มีห้องน้ำมีที่แขวนเสื้อผ้า นะครับ ก็เหมือนกับห้องพักทั่วๆไป นะครับ พอตอนนี้เราเช่าไว้สองคืนก่อนนะครับ ถ้าติดใจก็อยู่ต่อ ใช่ไหมเราเช่า ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าติดใจเราก็จะอยู่ต่อนะครับ แล้วก็มีโทรทัศน์นะครับ มีโทรทัศน์ให้ดูด้วยนะครับ
อะไร
นะ มีพนักงานหนึ่งคนมาทำความสะอาดอยู่นะครับ ใช่ไหมครับโรงแรมจินตาซึ่งเป็นโรงแรมเก่านะเป็นโรงแรมนี้เป็นโรงแรมเก่ามากนะครับ เก่ามากนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำเหมือนทั่วๆไปนะครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหมือนทั่วๆไปนะครับนะครับ
ขอบคุณความรักให้หมด
เหมือนทั่วๆไป ก็โอเคใช้ได้นะครับก็อยู่ได้สบายๆนะครับน้ำก็แรงนะน้ำเต็มที่เลย นะครับมีที่ก็โอเคนะใช้ได้นะครับ ไม่แพงนะสำหรับ คนเดินทางอย่างพวกเราเรานะครับ นี่ครับด้านนอกของ ที่พักนะครับห้องพัก ก็โอเคใช้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ร้อน ร้อนมากๆ อืม ใกล้ๆมืดเดี๋ยวก็เดินออกไปเที่ยวกัน ก็รอน้องสาวนะครับผมรอน้องสาวสองคน นะครับเดี๋ยวก็จะมาสมทบนะครับมาสมทบ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ